นวัตกรรมใหม่สุดล้ำ เหนือกว่าขมิ้นชันทั่วไป ขมิ้นชัน สมุนไพรอันล้ำค่า ขุมทรัพย์แห่งเอเชีย ที่มีการนำมาใช้อย่างแพร่หลาย ทั้งนำมาประกอบอาหาร และรับประทานเป็นสมุนไพรรักษาโรค ในปัจจุบัน ขมิ้นชันถูกนำมาแปรรูปให้อยู่ในรูปแบบเม็ด แคปซูล และเครื่องดื่ม รวมถึงการสกัดเพื่อให้ได้สารสำคัญ เคอร์คูมินอยด์ที่เข้มข้นขึ้น ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกาย เคอร์คูมินอยด์มีประโยชน์ต่อร่างกายดังนี้ หนึ่ง บรรเทาอาการปวดในผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อม สอง ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ และหลอดเลือดสมองได้ สาม ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งได้หลายชนิด สี่ บรรเทาอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ และลดการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร ห้า ปกป้องตับจากสารพิษ หก ต้านเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส และเชื้อรา เจ็ด กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน แปด ป้องกันอัลไซเมอร์ และ เก้า ลดระดับน้ำตาลในเลือด แต่ข้อจำกัดของเคอร์คูมินอยด์คือ หนึ่ง ไม่คงตัว ถูกทำลายได้ง่ายจากสภาพแวดล้อมที่เป็นกรดในทางเดินอาหาร สอง เป็นโมเลกุลไม่มีขั้ว ซึ่งไม่ละลายน้ำ จึงไม่ละลายในทางเดินอาหาร สาม มีโมเลกุลขนาดใหญ่ ดูดซึมผ่านผนังลำไส้เข้าสู่กระแสเลือดได้ยาก ในปัจจุบันได้มีการนำเทคโนโลยี พี เอ็น เอส หรือ Polar and Non-Polar Sandwiching Technology มาช่วยเพิ่มการดูดซึมสารสำคัญเคอร์คูมินอยด์ให้เข้าสู่กระแสเลือดได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เทคโนโลยี พี เอ็น เอส จะใช้หลักการที่ว่า โมเลกุลที่ขั้วเหมือนกันจะรวมตัวกันได้ดี แต่โมเลกุลที่ขั้วไม่เหมือนกันจะไม่รวมตัวกัน โดยเทคโนโลยี พี เอ็น เอส จะทำการจัดเรียงโมเลกุลใหม่ ให้สารเคอร์คูมินอยู่ตรงกลางระหว่างส่วนที่ไม่มีขั้วและส่วนที่มีขั้ว อยู่ในรูปแบบคล้ายแซนด์วิชนั่นเอง ส่งผลให้สารสกัดจากขมิ้นชันที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี พี เอ็น เอส เหนือกว่าสารสกัดขมิ้นชันทั่วไป คือ หนึ่ง สารสำคัญคงตัวไม่ถูกทำลายได้ง่ายในทางเดินอาหาร สอง มีโมเลกุลที่มีขั้วและไม่มีขั้วอยู่ในโครงสร้าง จึงทำให้ละลายในทางเดินอาหารได้ดีขึ้น สาม ดูดซึมผ่านผนังลำไส้เข้าสู่กระแสเลือดได้มากยิ่งขึ้น เมื่อเปรียบเทียบการรับประทานในปริมาณที่เท่ากัน สารสกัดจากขมิ้นชันที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี พี เอ็น เอส จะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้มากกว่าสารสกัดทั่วไปถึง สิบ เท่า และมากกว่าการผลิตด้วยเทคโนโลยีไฟโตโซมถึง สองจุดสี่ เท่า นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยว่าเคอร์คูมินอยด์จะถูกดูดซึมได้มากยิ่งขึ้นหากทำงานร่วมกันกับสารสกัดจากพริกไทยดำ ดังนั้นการรับประทานสารสกัดจากขมิ้นชันที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี พี เอ็น เอส ร่วมกับสารสกัดจากพริกไทยดำ จะทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมและนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง สารสกัดขมิ้นชันที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี พี เอ็น เอส ให้ประสิทธิภาพเต็มแม็กซ์ พร้อมการดูดซึมที่เหนือกว่า